สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนลูกป้าเอาอานาบ่าวนาสาวผู้ติดตาม ลาวประตูชัยลาวประตูชัยได้เวลามาแล้วพี่น้องลาวประตูชัย เมื่อเช้านี่ก็บ่เก่งดอกพี่น้องเลย เขาเจาะอยู่แต่ว่าหังได้อันเดียว หลุดไปสามลาว นี่เคอีมาตอบหนึ่งก็ถือว่าได้สองนะพี่น้องเนาะ นี่เคอีก็มาตอบอันหนึ่งได้สอง ถือว่าเดินดีอยู่ถือว่าน่าติดตาม แล้วบ้านนี้ก็มาไปเบิ้ง ลาวประตูชัยต่อเลยพี่น้องของวันที่ ของมือนี้ละวันที่สิบเอ็ดนี่ ของมือเช้า สิเป็นตัวใดสิมาแตกวะสิมาเก่งวะ จังไปเบิ้งสิเก่งสิแตกบ่สิได้ แตกเจาะหลุดบ่ เขามาตัวใดไปเบิ้งกันเนาะพี่น้องเนาะ อย่าได้เบิ้งดีๆงามๆลาวประตูชัยก็สิเขามาเก่งๆแตกเจาะหลุด เป็นจังใดกะ มื้อเช้าก็เห็นกันเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นจังใดสิมาแบบใด สิมาแตกบ่ เจาะบ่หลุดบ่เต็มเต็มบ่หล่นบ่ เอาพี่น้องไปเบิ่งลาวประตูชัยต่อเลยเนาะพี่น้อง เด้อพี่น้องบัดนี้มาติดตามลาวประตูชัยนำกัน มาแก้มือลาวประตูชัยนำกันเนาะพี่น้องเนาะยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ ลาวประตูชัย มือเสานี่บ่เก่งพี่น้อง เอามือเอาแทน มือเช้าเอามาแทนเนาะพี่น้องเนาะเอามาขึ้นมา ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อลาวประตูชัยวันที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมามื้อเช้านี้ สุดลาวประตูชัยหลุดไป สันติภาพก็หลุดไป มาประชาชนลาว ประชาชนลาว คู่วิ่งเด่นเกตล่องหา เข้า หาเก็ตพี่น้อง หาเก็ตเขาตัวกลับพี่น้อง เป็นเขาเจาะเนาะพี่น้องเนาะเขาตัวกลับหาเก็ต แล้วเอกตาก็ลุดไป มานี่เคอิ นี่เคอิกะ นี่เคอิกะได้ นี่เคอิกะมา เขา คู่วิ่งเด่นแปดล่องสาม เขา แปดนั่นแหละพี่น้องในแปดเก้า นี่คืออีเสา ลุดไปพี่น้องเอาบานนี้มาเบิ่งของวันที่มาเบิ่งของวันที่ สิบเอ็ดเลยพี่น้องสิเป็นตัวใดนะพี่น้องเนาะ โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะเป็นยังไงดอกโอ้ยอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปลูกอย่าเข้าไป เราประตูใส่วันที่ งี วันที่สิบเอ็ด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจับคู่ เราประตูใส่จับคู่ ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ เจ็ดหก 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 ศูนย์เจ็ด วิ่ง ศูนย์เจ็ด วิ่งศูนย์เจ็ด กลมศูนย์เจ็ด ล่อง เจ็ดหก ล่องศูนย์สี่ คู่วิ่ง เด่นศูนย์ล่องเจ็ด ลาวสันติภาพ ลาว ลาว สันติ ติภาพ จับคู่ จับคู่ สิบเก้า สิบเก้า สามเก้า วิ่ง สามเก้า สามเก้าวิ่ง กลมสามเก้า ล่องหนึ่งเก้า คู่วิ่งเด่นเก้า ล่องสาม ประชาชนลาว ลาวอีตา สันติภาพ ประชาชนลาวประชาชนลาว ประชาชนลาว ชนลาว ประชาชนลาวจับคู่ จับคู่ เก้าสี่ เก้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด แปดสาม วิ่ง ห้าเจ็ดวิ่ง ห้าเจ็ดวิ่ง ห้าเจ็ดกลม เก้าสี่ล่องแปดสามล่อง คู่วิ่ง เด่นหาล่องเจ็ด ประชาชนลาว ชา ชน ลาว จับคู่ ประชาชนลาวจับคู่ โอ้ยเอาหลายเทียแต่ประชาชนลาวพี่น้องเอ้ย โอ้ยลุดไปแล้วลืมพี่น้องลืมลืมลืม เอาไปแล้วไหม อ่า บัดนี้ ลาวเอกเอาลาวเอกลงนี่พี่น้องลาวเอก โอ้ยไปลืมเข้า ลาวเอก เอ้ย ลาวเอกเห็นอยู่กะ ลาวเอก เอกตา เอาจังเสียเนาะพี่น้องหลงลืมเบิ่งเขียนบ่เบิ่ง เอกตา จับคู่ จับคู่ ศูนย์เก้า ศูนย์เก้า สามเก้า ห้าสี่ วิ่ง สามเก้า สามเก้าวิ่ง สามเก้ากลม ศูนย์เก้า ล่อง ห้าสี่ล่อง คู่วิ่ง เด่นสาม ล่องเก้า ขีดออกเด้อพี่น้องนี่ตัวนี้เด้อว่าแมน เขียนมามับอยู่ก็ยัง ไปเขียนต่ออีกอยู่ นี่เคอี นิเคอี วี ไอ พี จับคู่ จับคู่ แปดเจ็ด ห้าแปด ห้าแปด แปดสาม วิ่ง วิ่ง แปดสาม วิ่งแปดสาม กลมแปดสาม ล่องห้าแปดล่องแปดเจ็ด คู่วิ่ง เด่นสามล่องแปด เยียบสุดพี่น้องเอ้ย ตอนลงเขียน ประตูใส่เลยพี่น้อง ได้อีกหยอกอันหนึ่งอยู่ หน่อยๆเหยียบไม่หลุด นี่เคอี อี นี่เคอี เสา เจ้า จับคู่ สามสี่ ศูนย์สี่ วิ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์สี่วิ่ง ศูนย์สี่กลม สามสี่ล่อง คู่วิ่งเด่นศูนย์ล่องสี่ แคปหน้าจอพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ผู้ได้เข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคกัน มื้อเช้าพี่น้องลาวประตูชัยวันที่สิบเอ็ด ท่านว่าสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจับคู่ ศูนย์สี่ เจ็ดหก ศูนย์เจ็ดวิ่งศูนย์เจ็ดกลมศูนย์เจ็ดล่องศูนย์สี่ล่องเจ็ดหกคู่วิ่งเด่นศูนย์ล่องเจ็ด ลาวสันติภาพหนึ่งเก้าสามเก้า วิ่งสามเก้ากลมสามเก้าล่องหนึ่งเก้าคู่วิ่งเด่นเก้าล่องสาม ประชาชนลาว เก้าสี่ห้าเจ็ด แปดสามวิ่งห้าเจ็ดกลมห้าเจ็ด ล่องเก้าสี่ล่องแปดสาม คู่วิ่งเด่นหาล่องเจ็ด ลาวเอกตา ศูนย์เก้าสามเก้า ห้าสี่วิ่งสามเก้ากลมสามเก้าล่องศูนย์เก้าล่องห้าสี่ คู่วิ่งเด่นสามล่องเก้า นี่เคอี วี ไอ พี แปดเจ็ดห้าแปดแปดสามวิ่งแปดสามกลมแปดสาม ล่อง แปดเจ็ดล่องห้าแปดคู่วิ่งเด่นสามล่องแปด นี่เคอีเสาสามสี่ศูนย์สี่ วิ่ง ศูนย์สี่กลมศูนย์สี่ล่องสามสี่คู่วิ่งเด่นศูนย์ล่องสี่เอาพี่น้องพอได้เข้ามาแล้วก็ให้เฮงๆรวยๆกันได้พี่น้องเด้อ เงินให้น้องทองให้ไหลบ่เก็บบ่จนพี่น้อง พบกันอีกวันที่สิบสองพละสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี